สวัสดีครับชาว fpsthailand.com แล้วก็ชาว CS:GO ทุกท่านนะฮะวันนี้มีมีดมาอวดกันอีกแล้วไม่ใช่มีดพี่แว่นอีกตามเคยและคนที่เปิดได้ก็ไม่ใช่กูอีกแล้วนะฮะ น้องคนนี้เปิดได้เปิด3กล่องเปิดปุ๊บแล้วก็ได้เลยครับ เป็นมีดระดับตำนานอีกแล้วนะฮะ StatTrak Karambit Crimson Web Factory New นี่ฮะโอ้โหมีเว็บอยู่ฝั่งนี้ เห็นชัดๆ2อันนะฮะเดี๋ยวลองพลิกฝั่งดู มันพลิกช้าจริง ปึ๊บ โอ้โหเว็บใหญ่เลย2อัน โอเคสวยงามครับ float ของเจ้าตัวนี้หรือว่าความชัดนะฮะจะอยู่ที่ เดี๋ยวดูในนี้ฮะพี่แว่นเตรียมไว้ละปึ๊บ อยู่ที่ 0.06473130 นะฮะ ราคาอยู่ที่ 10,000 ดอล 10,000 ดอลตีไปโง่ๆเลยฮะ ตีเป็น40 บาทเลยก็ 400,000 ครับ ราคากลางเลยที่เจ้าตัวนี้มันขึ้นโชว์นะประมาณ 400,000 บาท 3 กล่อง 400,000 บาทเนาะ 10,000 ดอลโอเค float อยู่ที่ 0.06473130 นะฮะแล้วเรามาดู float ที่เขา regis ไว้อันดับ1ของ อันนี้ 0.06473129 มันมีตัวที่ชัดกว่าก็คือตัวที่ตัวเลขน้อยกว่าเนี่ย ก็คือเล่มนี้แหละครับผม ถ้าจะให้พูดกันตรงๆก็คือเล่มที่น้องเขาเปิดได้จะอยู่ที่ช่วงอันดับ2ที่มีอยู่ณตอนนี้ชัดที่2ของโลกนะฮะโอเคเดี๋ยวลองเข้าไปดูในเกมนะฮะ โอ้ผิด play with bot ดัด map สว่างสว่างหน่อยละกันนะฮะดีดัส โอเค ดีดัส รอสักครู่เนาะ โอ้มีคนโชคดีเปิดได้ <laughs> นี่ฮะ โว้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 มุมเดิม ฮึบ โอ้โหเป็น spider ใหญ่เลยอันหนึ่งนะฮะแล้วก็จะมี เล็กๆมาติดอันหนึ่ง2อัน ปึ๊บ อีกฝั่งหนึ่งก็2เหมือนกันนะฮะ แต่ถึงขนาดเป็น Factory New แล้วมันก็ยังมีลอกอยู่นะฮะเนี่ยตรงขอบสัน ตรงด้ามที่จับพอดีแต่ด้วยตัวเลขที่มันเจนออกมาของไอเทมชิ้นนี้มันค่อนข้างแบบค่อนข้าง float น้อยนะครับผมเป็นอันดับ2ของโลกเนาะ โอ้โห มาอีกแล้วฮะ คนไทยนี่โชคดีไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ โอ้โหคราวที่แล้วก็เป็นไนท์นะฮะไอ M9 Bayonet ป่ะไนท์ก็ขายไปเรียบร้อยแล้วฮะก็ขายคนไทย ตอนนั้นก็ราคาราวๆ 400,000 500,000 ได้เนาะถ้าจำไม่ผิดก็ขายเรียบร้อยแล้วฮะเล่มนั้น confirm นะฮะ confirm ว่าไปแล้วขายแล้วขายได้จริงนะเดี๋ยวเล่มนี้ต้องดูก่อนนะว่าคนที่สนใจเนี่ยจะเป็นคนชาติไหนแต่อยากให้เชียร์เป็นคนประเทศไทยฮะมันจะได้ซื้อขายกันได้ง่ายนะซื้อขายกันได้คุยกันได้ง่ายนะครับผมโอเคครับก็ถือว่า3กล่องนี้เป็น3กล่องที่คนไทยทั่วประเทศอิจฉาครับเพราะบางคนเนี่ยอย่างแว่นก็เปิดมาแบบ เป็นพันกล่องวะ น่าจะถึงไม่ถึงก็เฉียดอ่ะพันกล่องนะฮะแต่ไม่ค่อยได้อะไรแบบนี้เลยนะฮะมันอยู่ที่ดวงจริงๆครับผมก็ยินดีด้วยครับน้องคนนี้ครับยินดีด้วยจริงๆนี่ ID น้องเขาด้วยนะฮะพอดีเปิดกล่องมาแล้วมันติด trade ฮะ trade ที่พี่แว่นไม่ได้ก็เลยเดี๋ยวเอา ID มาให้พี่แว่นทำ PO ก่อนละกันนะครับเผื่อใครสนใจนะฮะถือว่ามีดเล่มนี้มีจริงครับมีจริงนะครับผมโอเค โอ้โห ไม่รู้จะจบยังไงเลยนะฮะก็ไม่ค่อยอยากคืน ID สักเท่าไหร่ด้วยนะฮะ <laughs> โอเควันนี้พี่แว่นแล้วก็ CS:GO แล้วก็มีด StatTrak Karambit Crimson Web Factory New อันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ สำหรับ รีวิวมีด สำหรับคนที่โชคดีคราวหน้าไม่รู้จะเป็นใครอาจจะเป็นคุณก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นตัวพี่แว่นเอง <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ ไม่คืนเลย